Christmas สองพันยี่สิบ เริ่มขึ้นแล้วค่ะทุกคน สาม เมนูที่ชาวอังกฤษนิยมนำมาเสิร์ฟในวันคริสต์มาสนะคะ สาม เมนูนี้ทุกบ้านต้องมีแน่นอนค่ะ อาจจะมีมากกว่า สาม เมนูนะคะ แต่กิกกี้ขอยกขึ้นมาแค่ สาม เมนูที่เขาเสิร์ฟในวันคริสต์มาสนะคะ เริ่มต้นวันคริสต์มาสของครอบครัวเราก็เริ่มจากกาแฟยามเช้าเลยค่ะ แล้วก็อาหารเช้านะคะ ลุงเดฟเสิร์ฟคู่กับ poached egg นะคะ แล้วก็มัฟฟิน แล้วก็มีแซลมอน เบคอนนะคะ ย่าง แล้วก็เสิร์ฟคู่กับซอสนะคะ เครื่องดื่มก็จะเป็น อ่า Buckfast นะคะทุกคน น้องๆของไวน์ค่ะ sparkling เล็กน้อยนะคะ นี่คืออาหารเช้าของเรา มาดู สาม เมนูกันนะคะ ที่กิกกี้พูดถึงคือบางบ้านบางบ้านเสิร์ฟเยอะกว่า สาม เมนู แต่ สาม เมนูที่ยกมานี้ มีทุกบ้านแน่นอนค่ะ อันดับแรกเรามาเตรียมอาหารก่อนนะคะ
Huh?
ลุงเดฟจะเป็นคนเตรียมอาหารคริสต์มาสในวันนี้ค่ะ ลุงเดฟจะเป็นเชฟ แล้วก็เสิร์ฟในวันนี้ กิกกี้เป็นท่านผู้ ชมและท่านผู้
Stem. Yeah.
กินค่ะ <laughs> ทุกคนนะคะ
Collect the
นี่คือ sprout นะคะ แล้วก็ผักก็จะส่วนมากก็จะมี parsnip แล้วก็แครอทนะคะ ที่ต้องขึ้นโต๊ะแน่นอนนะคะ แล้วก็ potato หรือมันฝรั่งนะคะ
Great.
อันนี้คือลุงเดฟจะทำมันฝรั่ง เอ่อ เหมือนมันฝรั่งอบนะคะ จะกรอ บๆ
Cover the cut end up. Spin it round. And give it a bacon jacket.
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ kkd กีกี้เดฟ ค่ะ ถ้าใครเพิ่งมาใหม่ยังไม่รู้จักเราก็กด Subscribe กดติดตาม เพื่อที่จะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะ หรือใครที่รู้จักแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักและก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ติดตามรับชมเมนูแรกอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอด้วยลุงเดฟเมนูแรกก็คือเนี่ยค่ะ ไก่งวงอบนะคะ คือสภาพตอนที่เพิ่งเข้าเตาอบนะคะ ยังไม่ขึ้นโต๊ะเสิร์ฟนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ระหว่างที่ลุงเดฟทำอาหารอยู่นั้น กิกกี้ก็วุ่นวายมากค่ะลุงเดฟก็วุ่นวายกับการทำอาหารอยู่นั้น เขาเตรียมอาหารสำหรับมื้อเย็นนะคะ กิกกี้ก็มาเตรียมของสำหรับที่จะให้ลุงเดฟด้วยค่ะ ก็คือการเขียนการ์ดนะคะ
Hey!
มันไม่เป็นความลับอีกต่อไปแล้วค่ะ ก็มาอ่านเลย Come to read it <laughs> จะเขียนการ์ดให้คุณสามีนะคะ การเตรียมอาหารเราก็เกินครึ่งแล้วนะคะทุกคนนี่คือยอร์กเชียร์พุดดิ้งนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นลำดับอะไรแต่มีทุกบ้านแน่นอนค่ะ ก่อนที่เราจะไปทานอาหารหลัก main course กันนะคะ เราก็มาเริ่มด้วย starter ก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ starter ของบ้านเราลุงเดฟเสิร์ฟ prawn cocktail ค่ะ หรือว่ากุ้งค็อกเทลนะคะทุกคนขอโทษถ้าพูดคำว่าพาหรือพออะไรผิดนะคะ ทุกคนต้องขออภัยจริงๆนะคะ คืออันนี้คือที่เอากลางมือออกกลางมือเข้าคือเราเราจะกินเริ่มจากช้อนข้างนอกก่อน แล้วก็กินไล่ไล่ไล่เข้าไปช้อนข้างในนี่คือวัฒนธรรมการกินของเขานะคะ แต่พอดีเราเสิร์ฟในครอบครัวเราเรามีแค่สองช้อนสามช้อนค่ะ เราไม่ได้เสิร์ฟเยอะนะคะ และที่บ้านก็นิยมเสิร์ฟแบบทีละอย่างทีละอย่างเขาไม่เอามารวมกันแบบเยอะๆเหมือนบ้านเรานะคะ ทาน starter เสร็จเราก็มานั่งฟังควีนอลิซาเบธนะคะ ให้พรในวันคริสต์มาสนะคะ แก่ประชาชนของเขา นั่นก็หมายถึงว่าอาหารหลัก main course ของกิ
Yeah.
กี้จะเริ่มขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าตอนควีน
Turkey is turkey.
Yeah.
พูดก็น่าจะ
Yeah, they're all
Yorkshire
ประมาณ
set, yeah.
pudding. Yeah.
บ่ายสามโมงนะคะ เราก็จะเริ่มเสิร์ฟอาหารเย็นกันแล้วค่ะ ลุงเดฟก็มาเตรียมอาหารเย็นในเมนูต่างๆนะคะ ที่ลุงเดฟได้จัดทำขึ้นมาให้ในวันคริสต์มาสวันพิเศษวันนี้นะคะ เมนูแรกเราดูไปแล้วเนาะว่าเป็นไก่งวงนะคะ ไก่อบนะคะ ไก่งวงอบหรือว่าห่านนะคะ ที่เขานิยมเสิร์ฟในวันคริสต์มาสเมนูแรกเลยค่ะ ที่ต้องมีทุกบ้านนะคะ เมนูที่สองก็คือ sprout เนี่ยค่ะ sprout ที่เป็นลูกเขียวๆกลมๆนี่นะคะ อันนี้คือไก่งวงค่ะ แต่บ้านเราขอใช้ไก่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเราเสิร์ฟกันแค่สองคนมันจะทานไม่หมดค่ะ และมี sprout ลำดับที่สองนะคะ ของที่ต้องเสิร์ฟไม่ใช่ที่ต้องคือทุกบ้านจะเสิร์ฟแบบนี้นะคะ sprout เอาไปทำอะไรก็ได้ค่ะ แต่ที่นี่เราเอาไปทำแบบ sprout sweet sprout นะคะทุกคน แล้วก็ไก่งวงบ้านเราไม่ได้เสิร์ฟไปไปตัดบนนู้นเราก็ขอตัดจากตรงนี้แล้วก็ไปเสิร์ฟเลย มันจะได้สะดวกในการกินอะไรอย่างนี้ค่ะ ทุกคนอยากรู้เมนูที่สามแล้วใช่ไหมคะ เอาไว้ก่อนค่ะ ขอเป็นเมนูหนึ่งกับสองขอทานก่อนนะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มงกุฎกระดาษใส่ตอนไหนและได้มาจากไหน
Bessie.
There you go, you get both, so you have to wear two hats. <laughs>
That is you.
Oh, okay.
Okay.
Well, that's mine then.
<laughs> Sorry. That's it.
Have a look. What do reindeer hang on their Christmas trees?
What the reindeer hang?
What do reindeer hang on their Christmas trees? Ornaments. Oh, God. Don't give up your day job.
And then I get the green one.
The green one goes with your top. Yeah.
Very big.
Yeah, good.
You have a big one?
No, it's small.
Okay.
No, no, it's big one here, so it's okay.
Now it's big. Nice. <laughs> And
Me, thank you, thank you. And I got
what do what do Santa little
helper.
helpers learn of school?
What did they learn at school? The alphabet.
Alphabet.
The alphabet.
<laughs> The alphabet.
Yeah.
และแล้วมงกุฎกระดาษก็อยู่บนหัวกิกกี้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะที่เราดึงออกมาเขาเรียกว่าแครกเกอร์นะคะ ที่ดึงเมื่อกี้ก็จะมีมงกุฎกระดาษแล้วก็มีเกมมีคำถามโจ๊กโจ๊กตลกตลกอยู่ในนั้นด้วยค่ะ เขาจะเอามาเล่นตอนที่จะเสิร์ฟ main course นะคะ หรืออาหารหลัก เมนูที่สามที่นิยมเสิร์ฟในคริสต์มาสนะคะก็คือ fruit cake ค่ะ แต่ของกิกกี้เป็น brandy fruit cake นะคะทุกคนคือเค้กผลไม้นั่นเองค่ะ Merry Christmas.
Good health. Check you out, good health.
Good health you too.
Merry Christmas.
Merry Christmas ค่ะทุกคน วันนี้ขอไป enjoy กินอาหารก่อนนะคะ ปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ ปีนี้เราก็ขอกล่าวคำว่า
Merry Christmas!
สวัสดีค่ะ Merry Christmas and Happy New Year นะคะ บ๊าย บาย
Happy New Year, bye. Oh, yeah, 'cause playing cards. I just got you just do magic thing. Yeah.
Merry Christmas!